สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับผมกับช่างโต้งครับผม มื้อนี้ก็มาติดชุดร่อนเสริมให้กับลูกค้านะครับผม อยู่ที่อำเภอเรณูนคร จังหวัดนครพนมนะครับผม คุณแม่ติ๊กนะครับผม เครื่องที่ซื้อมาจากที่อื่น แล้วติดต่อเพื่อนบ้านนะครับ ที่ใช้ของช่างโต้งนะครับ แนะนำให้ช่างโต้งมาซ่อมให้นะครับ พัดลมรั่วนะครับ คราวที่แล้วช่างโต้งก็มาซ่อมให้เปลี่ยนให้นะครับผม นี่ก็บ่ได้ซื้อนำช่างโต้งนะครับ แต่ว่าช่างโต้งก็มาเซอร์วิสให้นะครับผม นะครับ เนี่ยพัดลมของเก่าคุณแม่มันรั่วนะครับผม เปลี่ยนออกให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ตัวนี้คุณแม่ก็เลยสอบถามว่ามีชุดติดเสริมบ่นะครับ เครื่องเก่าก็สีดีอยู่นะครับ บ่อยากจะได้ จะเสียดายนะครับ ถามว่ามีแนวติดเสริมบ่นะครับ บ่คุณแม่ เครื่องบ่ได้ซื้อนำช่างโต้งแม่นบ่ครับผม ซื้อจากที่อื่นเนาะ ช่างโต้งก็ซื้อจากไอ้เขาส่งไปรษณีย์มาให้แม่นบ่แม่ บัดนี้ติดต่อช่างโต้งมาซ่อมให้จากเพื่อนบ้านแม่นบ่ครับ นะครับ ช่างโต้งก็มาดูแลให้นะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ ช่างโต้งก็มาดูแลให้ ที่นี่คุณแม่ก็สอบถามว่ามีตัวติดร่อนเสริมบ่นะครับผม ช่างโต้งก็จัดให้ครับผม นะครับ ตัวนี้นะครับ ชุดเสริมนะครับ ราคา 3,900 ไม่รวมค่าติดตั้งนะครับผม ราคานี้ลูกค้าเอามาติดตั้งเองนะครับ แต่ว่าถ้าให้ช่างมาติดตั้งให้ก็มีค่าน้ำมันค่าบริการนิดหน่อยนะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับผม เพื่อนๆท่านใดสนอกสนใจนะครับ เครื่องสีข้าวครัวเรือนไข่มุกสยามนะครับ หรือศูนย์ซ่อมเครื่องสีข้าวอุดรช่างโต้งนะครับ ยินดีให้คำปรึกษาและบริการครับผม นะครับ สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับ ไขน็อตสองตัวออกนะครับ ถ้ารูไม่ตรงก็คว้านรู คว้านรูตรงคอกรวยนะครับ ให้รูมันตรงกันนะครับผม เอาเข้าเบิดแล้วนะฮะ เข้าเบิดแล้วนะครับ สีเพิ่นนะครับ ลืมเติมเข้านะครับผม โอเคป่ะแม่ ที่ได้ไปทางไหม ครับผม ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กำลังแรงใจให้ช่างโต้งด้วยนะครับผม มีสาระดีๆ คลิปสาระเล็กๆน้อยๆ จะมาลงให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับผม เผื่อมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผม สวัสดีครับ